ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเก
ยกที่หนึ่งชก เอา ตอนนี้มันหน่อย ดูแล้วเตะซ้ายไปทีจะเตะขวาคืนไม่ลง เตะซ้ายทีต่อยตามคนต้องชก หมัดขวาขวาง หมัดขวาไม่ถึงเอาขวาทีหนึ่งต่อยซ้ายมาขวามา แลกหมัดกันกลางเวที เช็คซ้ายทีหนึ่ง ตอนนี้เป็นมวยหมัด
แลกกันแล้วนะครับแลกกันแล้ว
มวยหมัดต่อมวยหมัดนะ
จะครบยกหรือเปล่านะครับ แดงเป็นพม่านะครับ
ขวาที่เขา
น้ำเงินเป็นไทยนะครับจะครบยกกันไหม เข่าอ่อนครับน้ำเงินเข่าอ่อน มีเข่าอ่อนเอาแล้ว
ตีเข่าซ้ายตีเข่า
น้ำเงินเริ่มจะลุกแล้วครับโอ้โหเข่า แดงเล่นเข่าไปหลายดอกแล้วนะครับ แดงซัก มาเต็มหลังเลย
ต่อยซ้ายทีหนึ่ง ต่างคนต้องต่อยว่ายหน้าก็หากันแล้ว
แดงมีเข่าอ่อนนะครับมีเข่าอ่อนวืดๆหน่อย
นี่ลงไป ไอ้หัวแดงลงไป ยกที่สอง
ยกที่สอง แดงพม่าครับน้ำเงินไทยยกที่สองนะครับ โอ้โหข้าวนะครับข้าวหมัดขวาวืด ไม่จับเชือกครับไม่จับเชือก นวมเล็กด้วยนะครับเปิดไม้นวมครับ ใส่กันแล้วแลกกันแล้ว
ตอนนี้แลกหมัดอย่างเดียว
แลกกันแล้วครับ
ตีหมัดตีศอก
ซ้ายขวาซ้ายขวาเข่าน้ำเงินเข่า โอ้โหน้ำเงินได้เข่านะครับ แดงได้เข่านะครับแดงได้เข่า น้ำเงินยังไม่เห็นอาวุธนะครับ
ต่อยขวา กอดปั้มกันกรรมการแยก ระวังทิ้งกับที่ ต่อยขวาโอ้เดี๋ยวใจเย็น อย่าซ้ำอย่าซ้ำ เอาชก หมัดคือแรกหมัด
แลกแล้วแลกแล้ว
ต่อยขวาต่อยขวากอดปั้มเอาแยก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 
เริ่มเป่าปากกันแล้ว
แยกก่อนแยกก่อนใจเย็นเย็น แยกก่อนตั้งลำใหม่ มาตั้งตัวใหม่เอา ต่อยขวาที่ต่อยซ้ายต่อยขวาแรก ตีไม่ตีตีไม่ทันตีไม่ทัน ไง
ปั๊บเข้าให้แล้วนะครับปั๊บเข้าให้แล้ว
เอากรรมการแยก แยกก่อนแยกก่อน ไม่มีแรงที่จะปั้มแล้ว เอา กอดไม้กอไม้เอา ต่อยขวามาทีนึงซ้ายขวา
เข้านะครับน้ำเงินต่อยเข้า
ต่อยที่ข้อต่อยกอดปั้มกรรมการแยก
เริ่มหมดแรงแล้วครับเริ่มจะหมดแรงแล้วเป่าปากกันแล้ว
โอ้ สี่มวยเริ่มยกที่สาม
ยกที่สามครับยกที่สาม สามยกแล้วนะครับผ่านมาสามยกแล้วเอาแลกกันแล้วนะครับ
โอ้โหเข้ามากันแรกมันเป็นพลวันทีเดียวกรรมการแยก ทำอะไรก็ไม่ได้แยกออกมากลางเวที ไปสู้กันไหม เตะขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวากอดปั้ม ทำอะไรก็ไม่ได้กรรมการแยกไป กางเกงหลุดเหรอ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงกระจับลง มัดใหม่มัดใหม่ ปลายยกแล้ว แลกหมัดคนละที
แลกแล้วต่อยซ้ายต่อยขวา หมัดแลกเข่าเข่าแลกหมัด
มีตั้ง10 นาทีแรกหมัดกันพลวัน หามุมไม่เจอ แลกหมัดกันไปขวาขวาต่อขวาขวามาขวาคืนเอาซ้ายมา เตะขวาต่อยขวาต่อยขวาอีกทีหนึ่ง เอากันยืดลุก
เข่าอ่อนครับเข่าอ่อน มีเอาตัวลุบหลายแล้วนะครับ น้ำเงินเอาตัวลุบหลายแล้ว
ขวาทีหนึ่งแลกหมัดกับคนละหมัดคนละขา ออก
น้ำเงินเริ่มเป่าปากอีกแล้ว
หมดยกก่อนหมดยกหมดยกหมดยกให้น้ำก่อนให้น้ำก่อน
ยกที่สี่ครับยกที่สี่ ยกที่สี่ น้ำเงินเอาตัวลุบหลายเลยนะครับ สวบขวาเข้าไปเข่า
ตีเข้าอีกทีนึงโอ้โหโดนเสียด้วยหมัด ลุกขึ้นลุกมาด้วยกันทั้งคู่เลยลุกขึ้นมาใหม่
ล้มไปทั้งคู่นะครับ
เอาว่ากันใหม่ ต่อยขวาต่อยซ้าย ต่อยซ้ายเลยลงโอ้ เอาพี่เลี้ยงขึ้นมาทำไมพี่เลี้ยงลงไป พี่เลี้ยงลงไปฝ่ายน้ำเงินลงไป ลงไปลงไปลงไป พี่เลี้ยงลงไปไม่ต้องขึ้นมาพี่เลี้ยงอ่ะลงไป ลงไปเดี๋ยวนี้ ลงไปเดี๋ยวนี้ หมดเวลาของท่านขึ้นมาทำไม
ไม่ไหวนะครับน้ำเงินไม่ไหว
โอ้ยอมยอมยอม ยอมแพ้ยอมแพ้ให้ไปเลยให้ไปเลย ให้แพ้ให้แพ้